ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคะ คือคนที่จัดอะเบื่อ คนเรียนเขาไม่ได้เบื่อนะเขามีเข้ามีออกมีเปลี่ยนมีปัญหามีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่คนจัดเนี่ยอยากได้คอร์สใหม่อยากได้คอร์สใหม่ คนเรียนยังเรียนไม่จบเลย ยังไม่เข้าใจเลยคอร์สเก่าอะบริบทของการสร้างผู้นำในองค์กร ยังไง hr ต้องทำค่ะ
พวกนี้ก็เป็นผู้บริหารที่ไม่เคยทำการบ้านเนาะต้องบอกงี้เพราะปกติผู้บริหารมักจะให้เด็กทำแล้วนำมาเสนอแล้วเราจะวิจารณ์ว่ามันดีไม่ดีเพิ่มเติมอะไรอะไรเงี้ยพอถึงเวลาที่อาจารย์มามันต้องทำเวิร์กช็อปไอ้อีโก้เดิมมันทำให้ตัวเองไปไม่ได้เพราะมันอายว่าไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ อา ถ้าอยากจะถามว่าโอเควันนี้เราเห็นแล้วเราว่าผู้นำยุคใหม่คุณจะต้องมีทักษะอะไรบ้างนะครับมี character อะไรบ้างแล้วกระบวนการในการพัฒนาผู้นำอะครับเพราะว่าวันนี้ต้องเรียกว่าพัฒนาผู้นำแบบเร่งโตเพราะเรามีเวลาน้อยมากนะครับเนาะแต่ว่าธุรกิจมันไปเร็วมากคู่แข่งก็ดุเดือดเทคโนโลยีก็มากระบวนการในการพัฒนาผู้นำให้แบบเก่งเร็วพร้อมใช้งาน ready to use ได้เร็วอะครับในอยากถามเป็นไอเดียพี่ๆว่าคิดว่ามีกระบวนการไหนทำอะไรยังไงได้บ้างครับ
ถ้าเราพูดคำว่าเบเบนะ basic เนาะ
ครับ
คือ Leadership Development Program สำหรับพี่เนี่ยไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนนะคะทักษะของการเป็นผู้นำผู้นำคือคนที่ทำให้คนอื่นอยากทำงานในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ทักษะมันเหมือนกัน
ครับ
ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน approach มันเปลี่ยนนะคะจะต้องแบบ convince เขาได้ motivate เขาได้อะไรพวกอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอก hr นะคะสิ่งที่เราเป็นหนี้ผู้บริหารคือการจัด Leadership Development Program แล้วต้องจัดแบบต่อเนื่อง อย่าจัดแบบเขาเรียกว่า paracetamol อ่ะ
ปวดก็กิน
แก้ป่วยอ่ะไม่ใช่นะคะถ้า
ครับ
Leadership Development Program เนี่ยเป็นการสร้างคนแบบระยะยาว แล้วก็พยายามทำให้มันน่าตื่นเต้น อย่างเช่นเป็น beginner intermediate advanced คือเราต้องมา craft product ของเราอะให้น่าสนใจ มี certificate หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้คนเรียนอย่างต่อเนื่อง ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคะ คือคนที่จัดอะเบื่อ คนเรียนเขาไม่ได้เบื่อนะเขามีเข้ามีออกมีเปลี่ยนมีปัญหามีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่คนจัดเนี่ยอยากได้คอร์สใหม่อยากได้คอร์สใหม่ คนเรียนยังเรียนไม่จบเลย ยังไม่เข้าใจเลยคอร์สเก่าอะ
ครับ
นะคะ เราต้อง customer focus คือทำยังไงให้เขาเก่งขึ้น แล้วพัฒนาการของคนนะคะมันก้าวกระโดดไม่ได้จริง
ครับ
ๆ แล้วนะ
ครับ
มันต้องค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไป ส่วนที่จะมาสร้างไอ้ skill ใหม่ๆพวกนี้มันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งพี่มอง mass ก่อนนะ อยากจะพูดถึง
ครับ
hr ในภาพใหญ่ก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิด conflict ในความคิดของคุณว่า โอ้โหพี่จี๊ดพี่เจี๊ยบมาพูดเนี่ยทำไม่ได้หรอก แต่อยากจะบอกว่า บริบทของการสร้างผู้นำในองค์กร ยังไง hr ต้องทำค่ะ แล้วก็ค่อยๆสกรีนออกมานะคะว่าในที่เราสร้างมาเนี่ยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ออกมาเป็น talent นี่ก็ดีแล้ว
ครับ
แต่มันเป็นความรับผิดชอบที่เมื่อคนเขาเดินเข้ามาทำงานกับเราตั้งแต่เป็น supervisor เป็น manager เป็น director เนี่ยเราต้องพัฒนาเรื่องของ leadership development เพราะว่า leadership เนี่ยมัน ห้าสิบ ห้าสิบ build or born เราก็ build ไปก่อนนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่า approach เนี่ยอาจจะทำให้ทันสมัยขึ้น ใช้อะไรที่มันเป็น micro learning มันคืออะไรกันนิกมันเป็นเรื่องของ approach นะคะ
ครับ
ค่ะ
ชอบที่พี่จิตพูดมากเลยว่าคนคนจัดอะเบื่อเพราะดูหนังเรื่องนี้สิบรอบแล้วหลายสิบรอบแล้วแต่คนคนที่เขาบอกโหฉันดีใจมากเลยฉันถูก select เข้าโปรแกรมนี้ตื่นเต้นวันแรกเข้าโปรแกรมมีฟงมีแฟ้มมีป้ายมีอะไรตื่นเต้นมากเลยแต่กลายเป็นว่าคนจัดจะเพิ่งหมดกำลังใจในการเบื่อทำสิ่งนี้เชิญพี่จิ๊บเชิญพี่เจี๊ยบครับ
คือพี่แยกเป็นสอง track นะ track ที่เป็นคนคนที่อยากเรียนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา คนที่รู้รู้จุดตัวเองว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเติมอะไร คนเหล่านี้ไม่ไม่ใช่ภาระเลยต้องบอกอย่างนี้เป็นเป็นกลุ่มคนที่เราควรจะลงทุนกับเขามากๆเลย
ครับ
เพราะว่าเวลาเขา equip ตัวเองขึ้นมาเนี่ย return มันก็ไม่ไปไหนมันก็กลับมาหา company แต่มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าห่วงคือคนที่เคยเก่ง
อ่าครับ
แล้ววันนี้มันยังเป็นบริบทเดิมอยู่ฉะนั้นสิ่งที่ทำอันนี้เนี่ยค่ะก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ถ้าอายุไม่ถึงสิบแปดแล้วจะตัดสินใจไปใช้เนี่ยก็ต้องรับผิดชอบนะคะ ก็คือ บางครั้งพี่ทำให้คนเก่งบางคนรู้สึกหวั่นไหวและขาดความเชื่อมั่น
ครับ
เพราะว่ามันจะได้เติมน้ำใหม่เข้าไปได้ เราเคยทำหลักสูตร แล้วก็เอาคนเก่งๆนี่แหละไปนั่ง แล้วก็บินอาจารย์มาจากต่างประเทศมาสอน อาจารย์ก็ให้เคสมาก่อนเลย
ครับ
พวกนี้ก็เป็นผู้บริหารที่ไม่เคยทำการบ้านเนาะ ต้องบอกงี้ เพราะปกติผู้บริหารมักจะให้เด็กทำแล้วนำมาเสนอ
ครับ
แล้วเราจะวิจารณ์ว่ามันดีไม่ดี
ครับ
เพิ่มเติมอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
นะคะ นี่มาถึงปุ๊บ ไอ้ไม่ทำการบ้านก็แย่อยู่แล้ว เราก็ไปจับเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นเด็กไวๆมาเรียนคู่
ครับ
พอถึงเวลาที่อาจารย์มามันต้องทำเวิร์กช็อป
ครับ
ไอ้อีโก้เดิมมันทำให้ตัวเองไปไม่ได้ เพราะมันอายว่าไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้อ่านมาไม่ได้เตรียมตัวมา
ออกจากห้องเรียนมาเนี่ย มาขอเรียนภาษาอังกฤษ
อ๋อ
อันนี้ก็เราก็บอกว่า พี่ก็ไปบอกน้องบอกว่า ไม่ต้องจัดภาษาอังกฤษ
ครับ
เพราะเราเห็นคนเรียนภาษาอังกฤษมาเยอะแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันใช่ทันทีหรอก ไม่ดูหนังฟังเพลงยังมีประโยชน์กว่า
ครับ
เราถือว่าหลักสูตรนั้นเราประสบความสำเร็จแล้ว น้องก็งงว่าประสบความสำเร็จยังไง
ยังไงอืม
ประสบความสำเร็จตั้งแต่ผู้บริหารเนี่ยลดอีโก้ของตัวเองลง
อ๋อ
แล้วรู้ว่าตัวเองต้องเติมอะไรลงไป
ครับ
เพราะหลาย ๆ ครั้งเราไม่ค่อย เราเราเราเข้าใจเป็นผู้บริหารเนี่ยเราเข้าใจเรื่องคนอื่นหมดเลย แล้วเราตำหนิเรา develop ทุกคนได้หมดเลยพอถึงตัวเราเองเราไปไม่รอด เพราะเราไม่ค่อยได้คุยเรื่องของตัวเอง
ครับ
อันเนี้ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่ใช้ไปนะคะ
ครับ
แต่ว่าย้ำนะคะ ถ้าอายุไม่ถึง สิบแปด แล้วเอาไปใช้ต้องปรึกษาผู้ปกครองนะคะ
อ่า ครับ พี่เจี๊ยบพี่จี๊ดบอกว่าอันนี้เป็น guideline นะครับนะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับนะส่วนการประยุกต์ใช้ในแต่ละองค์กรอาจจะต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งผมว่าไอเดียนี้ดีมากเลยครับว่าอย่างเช่นผมว่า leadership มันกระบวนการพัฒนาความเป็นผู้นำของแต่ละคนเนี่ยมันเป็น process มันเป็นกระบวนการมันไม่ได้แบบผ่าตัดหนึ่งวันพรุ่งนี้เธอจะลุกขึ้นมากลายเป็น leader เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่จี๊ดบอกก็คือว่าทั้ง build และ bond นะครับเราก็ทำไปก่อนนะครับฝั่งเราที่เป็น hr เขา support เติมไปก่อนนะครับแล้วก็ส่วนของพี่เจี๊ยบเนี่ยก็บอกว่าเออบางครั้งการจัดเนี่ยให้ผู้นำเกิดการเรียนรู้คือเอา เอ่อสร้างผมเรียกว่าสร้างบรรยากาศบางอย่างให้เขาเกิดเกิดการตระหนักรู้ซึ่งกลายเป็นผู้นำรุ่นเดิมๆก็ก็พอจะ aware ได้ว่าอุ๊ยโอเคฉันไม่ทันเด็กฉันไม่ได้ทำการบ้านมาเออแสดงว่า
คือจริงๆพี่เป็นพวกแนวทำบริษัทเบรกรถน่ะ
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งอยากจัดอบรม แล้วบอกผู้บริหารว่าต้องจัดเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องสำคัญ ทุกคนในห้องบอกว่ารู้หมดแล้ว
ครับ อ๋อ
เราเนี่ยในประเทศนี้เราต้องรู้เรื่องนี้ดีที่สุด
ครับ
รู้ใช่ไหมพรุ่งนี้สอบ
อ๋อโอเค
จับสอบหมดเลย มันตกกันกระจายเลย
ครับ
ยังไม่โดนยิงเลยเนาะ
ยังค่ะพี่
ยังครับ
<laughs>
ก็บอกคนขับรถบอกให้พยายามอย่าทิ้งรถไว้นะคะอย่างเงี้ยก็ก็ก็ทำให้ทำให้เกิดเกิดมันมีมันมีหลาย
ต้อง เออ
ตื่นตัวความตื่นตัว
ใช่
ครับเกินตัวตัวนะครับอ่าตอนนี้พี่เจี๊ยบจะต้องเปลี่ยนรถตู้หลายคันหน่อยนะครับนะขึ้นวันนี้ขึ้นกทนี้ขึ้นกทนี้นะครับจะได้มีความปลอดภัย
เอ้ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะโมโหแต่เด็กๆเขาจะชอบเพราะว่าเด็กๆเขาบอกอ๋อผู้ใหญ่หล่น
ขออนุญาต อ๋อ ดีครับน้องๆจะมีความสุขอย่างหนึ่งครับเมื่อหัวหน้าเขาถูกทรมานทรกรรมอะไรเงี้ยครับจะมีความสุขมากนะครับนะ
พูดถึงตัวเองใช่ไหม
เออนึกถึงตัวเองครับวันวันปีใหม่วัน outing อะไรครับจะเห็นผู้บริหารขึ้นไปเต้นทำอะไรแปลกๆนะน้องๆมันจะเป็นการเอาคืนของน้องๆครับ